เอาสบายดี
เดี๋ยวนี้
มื้อนี้ไปโรงเรียนมาบ่
มา
หิวข้าวบ่
ภูเขา
อืม ไปเรียนใหม่เป็นจั่งใดม่วนบ่
ม้วน
ม่วนอืมมื้ออื่นไปอีกบ่มื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นไปอีก อืม
อันนั้นด้วยค่ะ
มันก็ไป มาแล้วหิวข้าวแล้วเนาะ แม่นบ่ มีหมู่ใหม่อยู่บ่ไปโรงเรียนใหม่นะ ฮะ
เริ่มมีแล้ว
เริ่มมีแล้ว
นั่นนั่นเพราะ
นายครูเราเฮ็ดหยังให้เฮ็ดหยังแหน่
อาจารย์
อาจารย์ให้เฮ็ดหยัง บ่ได้ให้เฮ็ด
มือพุ่นในครูจังสอน
แม่นบ่ มื้อนี้ให้ให้ให้ไปเล่นซื่อๆบ่มื้อนี้
นี่ให้ไปเรียนภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษอีกป่า เรียนภาษาอังกฤษเนาะนี่
ยอกมัน
สองไอ้น้องเอ้า
นั่นเด้ มาในบอก
จักสิเป็นภาษาหยัง หือ มาแล้วก็หิวข้าวเนาะ
นั่นก็หิวว่ะ
อืม
เพราะ หายกว่า
ปบกล้องเหรอ อืม
เพราะ ไอ้ก็
อืม อืม อายหยัง
ไอ้บอก
อืมอายหยัง ถ่ายเลยเนาะ
อืม สั่งบ่
อืม
แซ่บบ่เว้ยกินข้าว
บ่แม่นท่านน่ะบ่ฮู้บ่อยากอยู่เรื่องจบคลิปมัน
เปิดเพลงนำ
อืม เมื่อคืนนี่ไปไสมาเมื่อคืนนี่ไปบุญบ่
บุญ เอฟซีไซไปหาไปหาเราอยู่เสถมั่ว
ไปหาไผ เออไปหาดีเจชัยอ้ายชัยบ่
อืม
กับไผแหน่ชัยกับไผแหน่
ขอถ่ายรูป ก็ เออฮิตบิว
โอ
เจ้บิว
วิว
เจบิวน้อย
สามคนนี่บ่สามคนนี่บ่มักคัก แม่นบ่ สามคนดีเจดีเจหยังแหน่สามคนนี่ชื่อหยังแหน่
มีดีเจไทย
เออ
ขำน้อย
เออ
ดีเจบิวน้อย
เออ
ดีเจทิศ
โอ
ประคำตาย
้ มักไผหลายกว่าหมู่มักไผหลายกว่าหมู่
เกือบกันหมดเลยเต็มร้อย
เออ เอ้า
เต็มร้อยหมดคนเลย
ตอแหล
อ่าตะ
ตอแหล
ไงมาอยากเป็นดีเจคือคือเพิ่นอยู่บ่ล่ะ เออยกโป้ยกโป้ ดีใจหลายบ่เด้
เอฟซียาวอืม
เออดีใจหลายได้เห็นตัวจริงบ่
อืม
ฮะ
ไปไปหาเราอยู่เทหมวกเลย อยู่อยู่บ้านพี่ไปหาเราเทหมวกเลย
อืมแล้วถ่ายรูปนำอีก
อืมขอถ่ายรูป หันหันเราไปอยู่บ่ไปครับ
เออนั่นนั่นอีก <laughs> อ่าเดอะ เอฟ ซี เอฟ ซี ดีเจได้นี่ได้ สีตะยงได้นี่ได้
อันนี้เลยค่ะ เอฟ ซียังเจ็บ
หืม
เอฟเจมเป็น เอฟ ซี ไป
บ่มี
โอ้ย
ไอ้ไอ้กล้องเนาะ
เอฟ เอฟ ซี เสียมี
ว่าสิพาไป
อืม
พาไปถ่ายคลิปกินไอ้กล้อง
อืม
โอ้ยไอ้กล้องมาแม่เขาเริ่มใส่นวมกับมึงอ่ะมาโลด เรื่องตีกับมึงอ่ะมาพายโลดเนี่ยเห็นหน้าเห็นตาสัตว์กัก
มันเป็นอ้ายเนาะไอ้อ้าย
อืม ไอ้เนาะ
ไอ้น้องคนละหุ่นเลย
ไอ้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 
อืม
คนละหุ่น
กล้องนิดหนึ่งก็อืมแล้วนี้ปัญหา
อืม
ใส่นวมบ่
อืม
ใจพอถ่ายเนี่ยอัดอัดคลิปเนี่ยเอาบ่ เอาบ่ เอาบ่
อ๋อใส่ก็ใส่มันสิ
เออ เบิ่งมายิ้ม บ่ต้องใช้นวมก็ได้นะมือเปล่าๆนะ
เปิดบุญละ
เอาบ่
อืม
อืมอืม อืม
เป็นดีเจหรือเป็นนักร้องเด้
เจ
ฮะ
เจ
แม่นบ่ เดี๋ยวนายซื้อเครื่องดีเจให้ด้วยนี่
ว้าบักห่านี่กินพิโลแห้งเลย บ่อยเขากินว่ากินพักเบิ่งในพวกกินที่
อ่าต่อ จริงกันกินลาบเนาะตอนนี้เนาะอ๋อ
เขาบ่เรียกอี
จองไอ้น้องก็ผิดกันเนาะเฮ็ด
คือเป็นคนเรา
อืม
คนเราคือไอ้ที่
อ่า
นี่คนเรา
เว้าบ่สุภาพเนาะ
โยโย
ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้เพราะ
ตายแล้วนี่
อืม เนาะ
อ่าหยอกกัน
เอาเลยว่า
เฮ็ดกินเนาะอันนี้โอ้น้อยน้องสิ่งกันกินลาบยาเฮ็ดกันแล้วกันนะ
พี่มึงซิกแซกเนาะ
มาแล้วหยอกกันละ
บ๊ายบาย
อืม
กินข้าวอิ่มแล้ว
สบายดีเลยนบงาม
นั่นไง
ฮะทำไม บ๊ายบายอ่ะสบายดี เอฟ ซี หนึ่งคนสองคน เต้นเต้นถ้าเต้นน้ำ เต้นอะไรจะใช้เต้นอะไร
ใช่
เออเราเต้นอะไร
ใช่นะ
เรียนแบบเราเต้นดูเอา เล่นเกเล่นเกอยู่
ลิเก
อ่ะ อืม <laughs> อ่า บ๊ายบายไปเลยสบายดี
บาย
นมน้ำ เออ